ตอนนี้เราอยู่ในคลิปสรุปเนื้อเรื่องเกม Injustice ครับ ความเดิมตอนที่แล้วหลังจากที่เบรนิแอกโจมตี คาร่า ไดอาน่า และแบล็กอดัมก็ตัดสินใจแหกคุกเพื่อให้ซูเปอร์แมนออกมาช่วยทันทีทำให้พวกเธอต้องปะทะกับบลูบิเทิลและไฟสตอร์มฝ่ายแบทแมนจนไฟสตอร์มเกือบระเบิดทั้งเมืองเพื่อป้องกันไม่ให้ฝ่ายไดอาน่าได้ตัวซูเปอร์แมนไป ดีที่แบทแมนมาห้ามทัน ซึ่งเขาก็ตัดสินใจปล่อยซูเปอร์แมนออกมาช่วยทำให้พวกเขากลับมาร่วมมือกันอีกครั้ง แต่เพราะการปรากฏตัวของคาร่าทำให้เบรนิแอกรู้ด้วยว่าซูเปอร์แมนไม่ใช่ชาวคริปโตเนียนคนสุดท้าย และสั่งให้กรอดไปจับตัวทั้งสองคนมาให้ได้ ฝ่ายฮีโร่ก็เริ่มวางแผนต่อไป โดยเริ่มจากการชิงระบบของบาร์เดอร์ไอคืนมาเพื่อใช้อพยพประชาชน แบทแมนจึงส่งไซบอร์กไปทางลับใต้อาคารมาไซลัม โดยมีฮาร์ลีย์และแคทวูแมนนำทาง เพราะเขาแอบแก้ระบบให้ไซบอร์กไม่สามารถ teleport เข้าถ้ำค้างคาวได้ ซึ่งไซบอร์กก็ดูจะไม่เต็มใจที่ต้องช่วยแบทแมนเท่าไหร่ แต่พอซูเปอร์แมนเห็นด้วยกับแผนนี้เขาเลยต้องไป ส่วนคนอื่นๆให้ออกไปช่วยประชาชน แต่แบทแมนสั่งห้ามฆ่าใครเด็ดขาด และแอบส่งไฟสตอร์มไปทำภารกิจอื่น พอทั้ง 3 คนเดินทางมาถึงอาคารมัสไซลัมก็ต้องสู้กับพอยซันไอวี่ที่ไม่รู้ว่าไปทำอะไรแถวนั้นเหมือนกัน แต่การต่อสู้นี้เกือบทำให้ฮาร์ลี่ต้องตาย ดีที่ไซบอร์กกระตุ้นหัวใจของเธอกลับมาได้ หลังจากเข้ามาถึงทางลับใต้ดิน แคทวูแมนก็สั่งให้ฮาร์ลี่เฝ้าทางเข้าออก และเข้าไปในถ้ำค้างคาวกับไซบอร์กตามลำพัง แต่เบนีแอกใช้ข้อมูลของไซบอร์กสร้างไซบอร์กอีกคนหนึ่งขึ้นมาทำให้ต้องต่อสู้กัน หลังจากชนะมาได้ไซบอร์กก็ตัดเบนีแอกออกจากระบบของบราเดอร์ไอได้สำเร็จทำให้ฝ่ายฮีโร่กลับมาสื่อสารกันได้อีกครั้ง ด้านคาร่ากับไดอาน่าก็มาถึงในเมือง และเริ่มสู้กับกองทัพของเบนีแอกแต่ผู้คนกลับกลัวคาร่าเพราะเครื่องหมายซูเปอร์แมนบนหน้าอกของเธอ ขณะที่ไดอาน่าโดนชีต้าโจมตีจนกระเด็นเข้าไปในร้าน และต้องสู้กับกัปตันโคและรีเวิร์สแฟลชซึ่งเธอก็เอาชนะมาได้และได้เจอกับซูเปอร์แมนที่เกิดจาก fear gas ของสแกร์โครทำให้เรารู้ว่าสิ่งที่ไดอาน่ากลัวที่สุดไม่ใช่การที่เธอถูกซูเปอร์แมนเกลียด แต่เธอกลัวว่าตัวเองเป็นคนทำให้ซูเปอร์แมนเปลี่ยนไปต่างหาก ในขณะเดียวกันคาร่าก็กำลังแย่เพราะสู้ชีต้าที่ใช้เวทมนต์ไม่ได้ ดีที่ไดอาน่าเอาชนะสแกร์โครได้ทันและกลับมาช่วยเธอ ฮาร์ลี่ที่ตามมาทีหลังเลยเข้ามาดูอาการของคาร่าแล้วหันไปห้ามไดอาน่าไม่ให้เธอฆ่าชีต้าทำให้ไดอาน่าไม่พอใจและหันมาทำร้ายฮาร์ลี่แทน คาร่าเลยต้องสู้กับไดอาน่าเพื่อช่วยชีวิตฮาร์ลี่และรีบพาเธอไปหาซูเปอร์แมน พอมาถึงคาร่าที่กำลังตกใจกับสิ่งที่ไดอาน่าทำก็เล่าเรื่องที่เกิดขึ้นให้ซูเปอร์แมนฟัง แต่แทนที่ซูเปอร์แมนจะเห็นด้วยกับเธอ เขากลับมองว่าพวกเขาน่าจะฆ่าฮาร์ลี่ซะตั้งนานแล้ว พอคาร่าได้รู้ความจริงว่าฝ่ายซูเปอร์แมนไม่ได้ดีอย่างที่เธอคิด พวกเธอก็เริ่มสู้กันเอง แต่ระหว่างที่สู้กันอยู่ก็มีเสียงดังมาจากท้องฟ้าซูเปอร์แมนเลยตัดสินใจพักเรื่องคาร่าเอาไว้ แล้วไปสู้กับเบเนียกก่อน เพราะยานแม่ของเบเนียกใกล้เข้ามาแล้ว แบทแมนเองก็เข้าโจมตีเหมือนกัน แต่ยานของเบเนียกมีเกราะสะท้อนพลังงานทำให้ไม่มีใครโจมตีได้สำเร็จ ซ้ำร้ายซูเปอร์แมนกับคาร่าที่มีพลังโจมตีสูงที่สุด ยังโดนสะท้อนกลับมาจนร่วงลงพื้น เมื่อไม่มีใครหยุดเบเนียกได้ เขาก็เริ่มดูดเมืองสำคัญต่างๆ อย่างเมโทรโพลิส คอซิตี้ หรือแอตแลนติส ทำให้ซูเปอร์แมนโกรธจัดและเข้าโจมตีอีกครั้ง ซึ่งแบทแมนคำนวณแล้วว่า หากซูเปอร์แมนกระจายการโจมตีได้เร็วพอ เกราะของเบเนียกจะตั้งรับไม่ทัน แต่เบเนียกปรับระบบของเขาให้ทำงานได้เร็วขึ้นซูเปอร์แมนเลยโดนสะท้อนจนร่วงไปอีก และถูกเบเนียกฆ่า
Kel! I couldn't find his body. Can't hear his heartbeat. I was supposed to protect him. From this. From you. And now he's gone. I'm sure that's the best news you've heard all day.
I'll miss him too.
You mean that?
He was a good friend once. I trusted him with my life. But the Joker got to him, and I wasn't there to stop it. I lost my friend Clark, and I've missed him ever since.
การโจมตีที่ผ่านมาพิสูจน์แล้วว่า หากยานของเบเนียกยังมีเกราะป้องกันอยู่ เป็นไปไม่ได้เลยที่พวกเขาจะเอาชนะได้ เบเนียกจึงติดต่อเข้ามาว่าหากพวกเขายอมมอบตัวคาร่า เบเนียกจะไม่ทำลายโลก แต่แบทแมนไม่ยอมและเริ่มคิดแผนต่อไป แบล็กอดัมเสนอว่าถ้าวิทยาศาสตร์ไม่สามารถเอาชนะเบเนียกได้ บางทีอาจต้องหันมาใช้เวทมนต์แทน แต่การจะใช้พลังของคันดักโจมตีจำเป็นต้องมีวัตถุที่เป็นสื่อกลางได้ ซึ่งก็คือตรีศูลของอควาแมนทำให้ทั้งสองคนตรงไปที่เมืองคันดัก ขณะที่ไซบอร์กจะสร้างอุปกรณ์ที่สามารถตัดการเชื่อมต่อของเบเนียกกับยานได้ แต่ทันทีที่แบล็กอดัมเริ่มใช้พลัง เบเนียกก็รู้ตัวและส่งกรอสลงไปจัดการทำให้ทั้งสองคนต้องสู้กับแอโร่และแคนารีที่ถูกกรอสควบคุม หลังจากเอาชนะมาได้บลูบีเทิลก็ตามมาสมทบตามคำสั่งของแบทแมนแต่จริงๆแล้วบลูบีเทิลก็ถูกกอดควบคุมอยู่เหมือนกันทำให้กอดแอบตามเข้ามาจนได้ แบล็กอดัมกับอควาแมนเลยต้องสู้กับบลูบีเทิลและกอดซึ่งอควาแมนตัดสินใจฆ่ากอดทิ้งไปเลยแม้จะขัดกับคำสั่งของแบทแมนก็ตามแต่จะว่าไปตอนที่แบทแมนสั่งอควาแมนก็ไม่อยู่ครับแถมกอดก็ไม่ใช่คนด้วยสำหรับคนดูอาจจะพอหยวนๆได้ เมื่อหมดอุปสรรคแบล็กอดัมกับอควาแมนก็ใช้พลังเวทมนต์ยิงใส่ยานของเบรนีแอกซึ่งมันรุนแรงพอที่จะเจาะทะลุเกราะของยานได้ทำให้แบทแมนกับคาร่าเข้าไปในยานได้สำเร็จแต่เหมือนเอาเธอมาส่งมากกว่าครับเพราะพอพวกเขาขึ้นยานได้ปุ๊บเบรนีแอกก็ได้ตัวคาร่าทันทีและคิดจะฆ่าแบทแมนที่เป็นคนธรรมดาทิ้งไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นเหมือนกันครับแต่สรุปว่าซูเปอร์แมนไม่ตายและมาช่วยเขาได้ทันทำให้แบทแมนกับซูเปอร์แมนตามหาคาร่าด้วยกันแต่ก็ต้องมาสู้กับไฟสตอร์มและสวอมติงที่ถูกเบรเนียควบคุม หลังจากชนะได้แบทแมนก็ตัดการควบคุมของเบรเนียกโดยการใช้อุปกรณ์ที่ไซบอร์กสร้างมาแล้วให้ไฟสตอร์มพาสวอมติงหนีไปแต่ก็ต้องมาสู้กับด็อกเตอร์เฟตต่อ เพราะเบื้องบนมองว่าเบรเนียกจะนำกฎระเบียบมาสู่โลกซูเปอร์แมนเลยพังหมวกของด็อกเตอร์เฟตทิ้งซะเลยแต่เบรเนียกก็โผล่มาฆ่าด็อกเตอร์เฟตทิ้งไปง่ายๆทำให้แบทแมนกับซูเปอร์แมนต้องช่วยกันสู้กับเบรเนียกต่อตอนแรกก็เหมือนจะสู้ไม่ได้ครับแต่สุดท้ายซูเปอร์แมนก็ชนะแบทแมนเลยตัดการควบคุมของเบรเนียกออกจากยานทำให้ยานเสียการควบคุมเพราะยานลำนี้ไม่มีระบบบินอัตโนมัติ ซูเปอร์แมนเลยขึ้นไปควบคุมยานเองเพื่อไม่ให้ยานพุ่งชนโลกแต่เบรเนียกก็ฟื้นขึ้นมาทำให้แบทแมนต้องสู้ซ้ำอีกรอบหนึ่ง หลังจากเอาชนะมาได้ซูเปอร์แมนก็พยายามคืนเมืองที่เบรเนียกเพิ่งเก็บมาจากโลกแต่ก็ได้แค่บางเมืองเท่านั้นเพราะเมืองเมโทรโพลิสกับคอซิตี้หายไปจากข้อมูลของยานซูเปอร์แมนเลยโกรธจัดและคิดจะฆ่าเบรเนียกทิ้งแต่แบทแมนไม่ยอมเพราะอาจต้องใช้เบรเนียกเพื่อนำเมืองพวกนั้นกลับมาขณะที่ซูเปอร์แมนคิดว่าถ้ามีเวลาหน่อยไซบอร์กจะนำเมืองพวกนั้นกลับมาได้เองและยานนี้ก็จะเป็นของเขาเมื่อเห็นว่าคุยกันไม่รู้เรื่องแบทแมนเลยเริ่มก่อนด้วยการใช้มีดคริปโตไนท์สีทองที่ให้ไฟสตอร์มไปหามาฟันใส่ซูเปอร์แมนเพื่อตัดกำลัง ทำให้ทั้งสองฝ่ายเริ่มสู้กันอีกครั้งซึ่งสมาชิกก็จะกลุ่มเดิมๆครับที่ต่างออกไปก็จะมีแค่อควาแมนที่เข้าฝ่ายซูเปอร์แมนส่วนคาร่าก็เข้าฝ่ายแบทแมนแทนการต่อสู้นี้จบที่คาร่าเล่าให้ซูเปอร์แมนกับไดอาน่าบินตามมาที่ถ้ำค้างคาวเพื่อสู้กับแบทแมนที่ใส่ชุดคริปโตไนท์รออยู่แล้วและจะแยกออกเป็นฉากจบ2แบบขึ้นกับว่าเราเลือกเล่นฝ่ายไหนถ้าเลือกฝ่ายแบทแมนซูเปอร์แมนจะแพ้และถูกขังในแฟนทอมโซนหลังจากนั้นแบทแมนจะชวนคาร่ามาเข้าทีม
Is he?
He'll be out for a while. I'm sorry, Kara.
For what?
I couldn't save him.
Kara, it's safe now.
Even without my powers, the Phantom Zone can't hold me. I'll be back.
We'll be ready.
Kal, I don't... I wish...
We were family, Kara.
We still are. I hope someday you'll see that.
Are you all right?
No. This symbol should give people hope. He made them fear it.
That symbol's meaning is up to the person who wears it. When Clark and I founded the Justice League, we didn't govern people. We protected them, plain and simple. Maybe the world could use a team like that again. Welcome to the Circle of Trust.
ถ้าเลือกฝั่งซูเปอร์แมน เขาจะได้ครองยานของเบนีแอกและใช้มันควบคุมแบทแมน
You don't have to do this.
I'm not letting Brainiac live to put the Earth at risk again.
Then what? I'm your next victim?
I could have killed you years ago. It would have been so easy.
So go ahead, Clark. Do it. Show me what a villain looks like.
Is that what you want to see?
He's still breathing.
If he dies, he dies a martyr. I want him kept alive.
We need to deal with Kara.
She's young. Give her time. She'll come around.
And if she doesn't?
She will. This time, everyone will.
You bonded with Brainiac's ship.
Brainiac is dead. The remaining cities have been restored, and just like I told you, Earth is at peace.
Under your heel.
I wish you'd come around, Kara. I'm building a new army to protect the Earth. There are billions of warriors trapped in Brainiac's collection. Kryptonians, Daxamites, Czarnians. I'll have a legion whose power rivals the combined Lantern Corps. And I want you to lead it with me.
Never, Kal.
You'll either make the right choice, or I'll make it for you. What's it going to be?
จบครบถ้วนนะครับสำหรับเนื้อเรื่องของ Injustice ทั้งหมดที่บอกได้ในตอนนี้ ซึ่งแฟนๆเกมคาดกันว่าเกม Injustice ภาคที่ 3 น่าจะมาประมาณปี 2021 หรือ 2022 ถ้าหากว่าถึงวันนั้นและผมยังสะดวกทำ channel อยู่ สัญญาว่าจะมาต่อเนื้อเรื่องในภาคที่ 3 ให้ครับ สุดท้ายก็ขอฝากด้วยกับสปอนเซอร์ ggkeystore.com ผู้ให้บริการทั้งเกมและ Wallet มากมาย อย่าลืมแวะไปหนุนกันครับ ลิงก์อยู่ใน description ใต้คลิป แล้วไว้เรากลับมาเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ